สวัสดีนักลงทุนครับผมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเก็บตกข่าวเศรษฐกิจประจำช่วงเย็นวันที่ 15 เดือนพฤศจิกายนนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาบริการห้อง Signal ทองคำสกุลเงินนักลงทุนสามารถที่จะอ่านดูรายละเอียดเบื้องต้นนะครับแล้วก็แอดไลน์ ID มาได้เลยนะครับ VT Markets ครับกับโปรโมชั่นใหม่ Lots of Gold ใครที่สนใจนักลงทุนสามารถที่จะเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์ได้เลยนะครับ Enso Capital Limited ครับผมตอนนี้เขามีกลุ่มวิเคราะห์ข่าวสารแบบเจาะลึกฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายแล้วนะครับใครสนใจสแกน QR Code ตรงนี้ได้เลย Forex for You กับโปรโมชั่นใหม่ชวนเพื่อนภายใต้ลิงก์การแนะนำของคุณ รับทันที 50 US ดอลลาร์ XM เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันที 30 US ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินครับ สวัสดีนักลงทุนครับเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปอัปเดตข่าวเศรษฐกิจเกี่ยวกับจีนและก็สหรัฐกันนะครับล่าสุดแล้วในสำนักข่าว CNBC ก็มีการรายงานมานะครับวันนี้เป็นข่าวเก่านะฮะตั้งแต่ในช่วงของวันหยุดที่ผ่านมาครับทุกท่านทำเนียบขาวเผยประธานาธิบดี Joe Biden และประธานาธิบดี Xi Jinping จะประชุมทางไกลในวันจันทร์ที่ 15 พฤศจิกายนนี้นะครับท่ามกลางสถานการณ์ตึงเครียดระหว่างสหรัฐกับจีนครับทางด้านของประธานาธิบดีทั้งสองเนี่ยจะหารือกันถึงแนวทางในการจัดการแข่งขันระหว่าง2ประเทศแล้วก็แนวทางการทำงานร่วมกันอีกทั้งไบเดนจะสร้างความชัดเจนถึงจุดมุ่งหมายของสหรัฐเป็นอย่างแรกเลยทีเดียวก่อนหน้านี้ครับสองผู้นำโลกได้พูดคุยกันทางโทรศัพท์มาแล้วเมื่อเดือนกันยายนและไบเดนก็เรียกร้องให้สหรัฐและก็จีนเนี่ยแข่งขันกันโดยไม่มีความขัดแย้งใดๆสำหรับการประชุมทางไกลในวันจันทร์นี้ครับก็คือวันนี้เลยนะครับคาดว่าจะเป็นการหารือครั้งสำคัญที่สุดในรัฐบาลไบเดนเลยครับทางด้านของหวังเหวินปิงโฆษกกระทรวงการต่างประเทศจีนแถลงว่ารัฐบาลหวังว่าสหรัฐจะสามารถทำงานกับจีนมุ่งไปสู่ทิศทางเดียวกันและดำเนินความพยายามอย่างเป็นรูปเป็นธรรมเพื่อให้การประชุมสุดยอดผู้นำในครั้งนี้ประสบผลสำเร็จและทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับสหรัฐกลับสู่ภาวะปกติและพัฒนาไปอย่างต่อเนื่องสหรัฐและจีนนะครับมีความต่างกันในหลายประเด็นเลยนะครับนับตั้งแต่รัฐบาลของประธานาธิบดี Joe Biden เนี่ยได้เข้ามานะครับตั้งแต่ในช่วงของเดือนมกราคมแต่ว่ารัฐบาลของ Joe Biden ยังคงมีมาตรการภาษีการค้ากับจีนที่อดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยประกาศใช้เมื่อปี 2018 ครับทุกท่านนอกจากนี้นะครับนายอันโทนีบริงเคนรัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐเนี่ยเคยวิจารณ์จีนในเรื่องของการละเมิดสิทธิมนุษยชนในเขตปกครองตนเองซินเจียงอุยกูร์ทิเบตและฮ่องกงขณะที่หยางเจียฉือเจ้าหน้าที่ระดับสูงของจีนกล่าวหาสหรัฐว่าใช้อำนาจทางทหารและก็อิทธิพลทางการเงินเนี่ยกดขี่ประเทศต่างๆครับทุกท่านนี่ก็คือสิ่งที่เราจะต้องจับตาดูนะครับเพราะว่าข่าวดังกล่าวนี้เนี่ยอาจจะกระทบให้กับราคาทองคำตอนไหนก็ได้เดี๋ยวถ้าเกิดว่าผมได้รับในส่วนของตัวเวลาที่ชัดเจนแล้วเนี่ยจะแจ้งให้นักลงทุนทราบอีกสักครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าหัวข้อเนี่ยก็แน่นอนน่าจะมีประเด็นในเรื่องของการ ค้าด้วยนะฮะซึ่งอาจจะกระทบกับสกุลออสเตรเลียนิวซีแลนด์สกุลเงินสินทรัพย์เสี่ยงต่างๆของเราครับทุกท่านทีนี้เรามาดูกันต่อครับประเด็นในเรื่องของตัว geopolitics กันบ้างนะครับผมล่าสุดแล้วเนี่ยสำนักข่าว TNN World มีการรายงานมานะครับว่านายปีเตอร์ดันตันรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมของประเทศออสเตรเลียกล่าวเอาไว้ในช่วงของวันเสาร์ที่ผ่านมาว่ามันจะเป็นเรื่องที่คาดไม่ถึงเลยหากว่าออสเตรเลียเนี่ยจะไม่เข้าร่วมกับสหรัฐเพื่อปกป้องไต้หวันดันตันนะครับได้ให้สัมภาษณ์ในหนังสือพิมพ์ The Australian ว่ามันคงเป็นไปไม่ได้ที่เราจะไม่สนับสนุนการดำเนินการของสหรัฐหากพวกเขาต้องการจะปฏิบัติการดังกล่าวดันตันกล่าวอีกนะครับว่าผมคิดว่าเราควรที่จะพูดตรงไปและตรงมาแล้วก็ใช้ความซื่อสัตย์เกี่ยวกับเรื่องนี้เพื่อมองเห็นข้อเท็จจริงและก็สถานการณ์ทั้งหมดโดยไม่ต้องพิจารณาล่วงหน้าและอาจจะมีบางสถานการณ์ที่เราจะไม่มีทางยอมรับทางเลือกนั้นนะครับก่อนหน้านี้ย้อนกลับไปเมื่อวันศุกร์ขออภัยครับวันพุธที่ 10 พฤศจิกายนที่ผ่านมาแอนโทนีบลิงเคนนะครับรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐกล่าวว่าสหรัฐและก็ชาติพันธมิตรเนี่ยจะปฏิบัติการที่ไม่ระบุรายละเอียดทันทีถ้าหากว่าจีนเนี่ยใช้กำลังบังคับในการเปลี่ยนแปลงสถานะที่เป็นอยู่เหนือไต้หวันทั้งนี้กองทัพของจีนกล่าวเมื่อวันอังคารที่ 9 พฤศจิกายนนะครับว่าได้ทำการลาดตระเวนเพื่อเตรียมความพร้อมในบริเวณช่องแคบไต้หวันหลังจากที่กระทรวงกลาโหมของจีนออกประณามการขออภัยครับออกประณามคณะผู้แทนสหรัฐที่ไปเยือนไต้หวันซึ่งเป็นเกาะที่ปกครองโดยระบอบประชาธิปไตยที่อ้างสิทธิ์โดยจีนดันตันกล่าวว่านะครับมีความชัดเจนจากจีนมากว่าพวกเขาเนี่ยตั้งใจที่จะเข้าไปยังไต้หวันและเราต้องแน่ใจว่าเราได้เตรียมความพร้อมขั้นสูงสุดเพื่อให้รู้สึกว่าสามารถยับยั้งสถานการณ์ได้ดีด้วยนะครับประสิทธิภาพของเราและนั่นเป็นสิ่งที่ผมคิดว่าจะทำให้ประเทศของเราอยู่ในจุดที่เข้มแข็งก็สถานการณ์ยังถือว่าตึงเครียดนะครับในโซนบริเวณแถวๆหมู่เกาะไต้หวันนะครับทุกท่านเพราะว่าทางจีนเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะพยายามยั่วยุสำนักข่าวบางแหล่งเนี่ยลงแบบนี้นะครับแต่ว่าถ้าเรามองในมุมมองกลับกันเนี่ยทางจีนเนี่ยก็อาจจะต้องทำนะครับเพราะว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ต้องเรียกได้เลยว่าเหมือนจะลุกล้ำนะในส่วนของการกระทำต่างๆครับแต่ก็แน่นอนครับว่าทางฝั่งของสหรัฐอเมริกาพร้อมชาติพันธมิตรอย่างออสเตรเลียแล้วก็ญี่ปุ่นเนี่ยเคยประกาศเอาไว้อย่างชัดเจนแล้วนะครับว่าเขาจะทำการต่อต้านและก็ปกป้องไต้หวันเลยหากว่าจีนเนี่ยได้กระทำอะไรโดยที่ใช้กำลังนะครับทุกท่านตรงนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไปหากว่ามีการปะทะกันก็คงจะส่งผลกระทบทำให้ราคาทองคำมีการปรับตัวสูงขึ้นได้แต่ก็แน่นอนครับเหตุการณ์ดังกล่าวนี้ไม่ได้เพิ่งจะเกิดขึ้นเกิดขึ้นมานานมากแล้วนะครับนักทุนแล้วก็ไม่มีการปะทะกันสักทีหนึ่งนะครับและนี่ก็คือการสรุปข่าวเศรษฐกิจประจำช่วงเย็นสวัสดีครับ